ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันแบบ random เช่นเคยนะ ซึ่งการดูดวงของเราเป็นการดูในภาพรวม ภาพกว้างพลังงานรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณมาก ๆ เลยตอนนี้อันน่ะใครอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณมาก ๆ เลยตอนนี้นะครับ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่5ถ้วย Five of Cups Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ เดี๋ยวมาขยายความให้นะครับThe Hangman รู้ละ Judgment โอเค แล้วก็ อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles 6ถ้วย Six of Cups คนกันเองเพื่อนของเพื่อนนะ ดูแล้วมีโอกาสเดี๋ยวมาดูกันว่าใครนะ The Empress ใครอยากสานสัมพันธ์กับคุณมากแล้วตอนนี้The Star โอ้โห คุณทำงานออกสื่อหรือเปล่าครับ แล้วก็ Justice คุณมีความโดดเด่น เป็นที่หมายตาหมายปองของหลายๆ คนรวมถึงคนนี้ด้วย แล้วก็ The Wheel of Fortune Wheel of Fortune โชคชะตานำพาคุณกับเขามาพบกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ 6 ไม้เท้า Six of Wands คุณกับเขาจะมีความสำเร็จร่วมกัน หรือสำเร็จร่วมกันแล้วในทางการงานด้วยซ้ำเหอะ แล้วก็ 3 ถ้วย Three of Cups ความยินดีเกิดขึ้นเรื่อยๆ และจะเกิดขึ้นอีก มาขยายความกันนะ ใครอยากสานสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยตอนนี้เท้าความจากตัวคุณก่อนพลังงานคุณณเวลานี้หรือช่วงที่ผ่านมามีแนวโน้มที่จะ มีปัญหาใดๆกับชีวิตผิดหวังมาหรือว่าฝังใจกับอดีตบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ดีที่ชวนให้หวนระลึกถึงเป็นประจำหรืออดีตแย่ๆที่ทำให้หวั่นไหว ใจหม่นหมองแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ขอให้มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีหรือไม่พึงประสงค์มันผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอดีตขอให้คุณระลึกว่ามันผ่านไปแล้ว อย่าเก็บมากดดันตัวเองหรือไปฝังใจจำสิ่งบางอย่างนะครับ ให้มองว่า สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปแล้ว ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากกว่า Death มาคุณไม่ต้องกลัว Death นะใบเดียวมันน่ากลัวแต่ Death นี่ผมมองว่าเป็นการสื่อสารถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านจากบางอย่างไปสู่บางอย่าง การได้ชีวิตใหม่อะไรแบบนี้ จบบางอย่างเพื่อเริ่มบางอย่างก็ได้ คุณอาจจะมองอดีตมากเกินไปทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขกับปัจจุบัน คุณรู้สึกว่าชีวิตแต่ละวันมันผ่านไปช้าเหลือเกินกว่าจะหมดวันกว่าจะหมดสัปดาห์กว่าจะหมดเดือนมันช้ามาก เพราะอะไร เพราะคุณอาจจะคิดถึงอดีตมากไปนะครับ แทนที่จะมองปัจจุบันนะลองดูนะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเราสามารถมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นได้บ้างในบางแวบนะ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ถ้าคุณทำสิ่งดีๆไว้หรือว่าทำเหตุไว้ดีผลย่อมดีแน่นอนขอให้เชื่อมั่นนะครับบางทีคุณอาจจะท้อใจว่าเมื่อไหร่จะได้ชีวิตที่ดีกว่านี้ได้พบสิ่งดีๆกว่านี้ขอให้เชื่อมั่นนะว่าคุณตอนนี้คุณมาถูกทางแล้วคนแวดล้อมเขาชื่นชมคุณอยู่ คุณอาจจะไม่ค่อยพอใจตัวเองสักเท่าไหร่แต่คนแวดล้อมชื่นชมคุณอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนที่ชื่นชอบคุณมาก คนคนนี้เป็นคนกันเองในแวดวงของคุณเพื่อนของเพื่อนคนสนิทหรือใครก็แล้วแต่ใน connection เดียวกันแบบนี้ เขาเฝ้ามองดูคุณอยู่ในเรียกว่ามองด้วยสายตาชื่นชมมาโดยตลอดนะครับคนคนนี้มีโอกาสที่จะปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นเพียงแต่ว่าเขาจะนิสัยของเขาจะไม่ใช่คนที่จะมาจีบอะไรแบบโครมครามตูมตามเรียกว่าจะไม่มารุ่มร่ามกับคุณแต่ในสายตาของเขาเขามองคุณตาเป็นมันอยู่เงียบๆขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพเลยนะ เขามองคุณตาเป็นมันอยู่เงียบๆไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่พลังงาน Empress สามารถสลับฝั่งกันได้ตีความได้ว่าเขามองคุณดีมากชื่นชมคุณมากหรืออีกนัยหนึ่งก็คือถ้าคุณผู้หญิงมาดูคลิปนี้วันนี้คุณจะมีดวงได้พัฒนาก้าวหน้ามีความเจริญเติบโตเป็นดวงเศรษฐีดวงเศรษฐินีแบบนี้ถ้าคุณผู้ชายมาดูได้ใบนี้มีดวงนารีอุปถัมภ์มีโอกาสเจอคุณสุภาพสตรีที่น่าสนใจแบบนี้นะครับลองไปสังเกตคนรอบตัวดูว่ามีใครสนใจคุณเป็นพิเศษไหมมาชวนคุณคุยเป็นพิเศษไหมชวนทำโน่นทำนี่หาของอันนั้นนี่มาให้มีของฝากมาติดไม้ติดมือมาตลอดแบบนี้ลองสังเกตดูนะครับเพราะผมดูแล้วคุณเองมีคนสนใจเยอะนะคุณอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆชีวิตคุณว่าแต่ละวันไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลยใช้ชีวิตไปวันๆกว่าจะหมดวันกว่าจะหมดเดือนดังกล่าวแต่คนแวดล้อมเขาสนใจคุณอยู่ตามพลังงานหน้าไพ่มีคนสนใจคุณมากกว่า1คนแต่มีอย่างน้อย1คนที่โดดเด่นเด้งขึ้นมาที่สุดเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณดังกล่าวนะครับ คนนี้ไม่ได้มาสานสัมพันธ์ธรรมดานะลองดูให้ดี มีโอกาสที่จะเกิดผลประโยชน์ร่วมกันด้วยหรือเกิดผลประโยชน์ไปแล้วด้วยเหอะอย่างที่ผมกล่าวตอนแรกนะคนคนนี้เขาไม่ได้มาเพื่อหวังผลประโยชน์นะอย่าตีความผิดนะครับผลประโยชน์ในที่นี้หมายถึงว่าต่างคนต่างมาทำหน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่ร่วมกันแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นร่วมกันแบ่งกันอะไรแบบนี้นี่ความหมายคือแบบนี้นะการมีผลประโยชน์ร่วมกันมันเป็นแบบ win-win ไม่ว่าจะมาจากเนื้องานหรือเรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่คุณจะมีอะไรบางอย่างที่ win-win กับคนคนนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยุติธรรมหมายความว่าไม่มีใครเอาเปรียบใครไม่มีใครเหนื่อยกว่าใครไม่มีใครสบายกว่าใครคุณกับเขาอาจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันกว่าจะสำเร็จร่วมกันแบบนี้ผลประโยชน์ออกมาแบ่งเท่าๆกันอะไรแบบนี้ใบนี้เป็นตัวแทนของสภาวะ win-win ได้ผลประโยชน์ร่วมกันอย่างชัดเจนแล้วมันไม่ใช่แค่ผลประโยชน์บอกแล้วเขาชอบคุณเป็นการส่วนตัวด้วยเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณด้วยคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ โชคชะตาพาคุณกับเขามาพบกันนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนคุณลองทบทวนดูดีๆว่าในอดีตที่คุณอาจจะเคยเบื่อเบื่อหน่ายๆเจ็บช้ำใจหรือว่าเสียใจจากใครมานั่นเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วแต่ปัจจุบันนี้ทบทวนให้ดีชีวิตคุณไม่ได้ขาดอะไรถูกไหมครับตามดวงชะตาตามหน้าไพ่เป็นแบบนี้หากใครยังลำบากอยู่ขอให้มั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสพลิกฟื้นจะดีขึ้นในไม่ช้านี้นะครับส่วนคุณที่สบายดีอยู่แล้วขอให้ทำใจสบายๆไว้เลยว่าเฮ้ยมีวันนี้ก็ดีมากๆแล้วจากแต่ก่อนอาจจะเคยลำบากกว่านี้หรือมีชีวิตที่แย่กว่านี้เจอคนไม่ดีอะไรมามากมายในอดีตปัจจุบันนี้ชีวิตฉันดีขึ้นแล้วประมาณนี้ทบทวนดีๆนะตามหน้าไพ่ผมมองว่าคุณไม่ได้ลำบากอะไร ประสบความสำเร็จดีด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องส่วนตัวประสบความสำเร็จการงานงานเดี่ยวงานกลุ่มงานหมู่คณะอะไรก็แล้วแต่คุณหยิบจับอะไรคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างงดงามแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้างผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเมตตาด้วยนะครับ มันจะมีความยินดีเกิดขึ้นเสมอๆเลยนะแล้วไม่ใช่ว่านานๆเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งความยินดีนี้อาจจะเกิดขึ้นรายเดือนรายสัปดาห์เลยเป็นไปได้มีโอกาสที่คุณจะได้จับโปรเจกต์บางอย่างหรือทำงานบางอย่างที่มีการเจริญเติบโต วัดผลได้รายสัปดาห์รายเดือนราย6เดือนรายปีแบบนี้หรือเป็นรายไตรมาสก็ได้อะไรแบบนี้นะครับสิ่งที่คุณจับสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มีโอกาสเติบโตแบบวัดผลได้ดังกล่าวเลยนะครับมีความยินดีเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยนะลองทบทวนดีๆนะครับช่วงเวลานี้หากคุณรู้สึกว่าชีวิตแต่ละวันมันไปอย่างเชื่องช้าน่าเบื่อขอให้มองในแง่ดีชีวิตคุณถือว่ามีความสุขสบายในระดับที่น่าพึงพอใจเลยนะครับทำใจสบายๆให้แต่ละวันมันผ่านไปโดยธรรมชาติตั้งใจทำหน้าที่ไปถึงเวลาพักผ่อนก็พักถึงเวลาทำงานก็ทำถึงเวลาเที่ยวก็เที่ยวกินดื่มอะไรตามประสาแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบนะครับคนแวดล้อมส่วนใหญ่ประทับใจคุณชื่นชอบคุณและมีเขาคนนี้ที่ชื่นชอบคุณเป็นพิเศษอยากสานสัมพันธ์กับคุณที่เหลืออยู่ที่คุณแล้วว่าคุณอยากจะสานสัมพันธ์กับเขาหรือไม่นะครับคนคนนี้รับพิจารณาไว้ไม่เสียหายในอนาคตมีโอกาสเติบโตร่วมกันอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้คบหาลงเอยเป็นคู่รักกันสามารถเป็น buddy เป็นเพื่อนสนิทเป็นคู่ค้าเป็นกัลยาณมิตรเป็นเรียกว่าหุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ความเหมาะสมได้เลยนะเรียกว่าพากันไปเติบโตคนนี้คนนี้กับคุณจะพากันไปเติบโตได้อย่างแน่นอนประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีคนแวดล้อมหลายคนแล้วอยากจะสังเกตว่าคนไหนโดดเด่นเป็นพิเศษเป็นคนราศีใดธาตุใดดินน้ำลมไฟลองไปสังเกตคนธาตุดินนะมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะโดดเด่นมากนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปล็อกสเปคนะเอาจริงๆแล้วราศีใดธาตุใดก็ได้ทั้งนั้นหากเขามาดีเป็นคนดีก็ใช้ได้แล้วนะครับประมาณนี้นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ 10เหรียญโอ้ยไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆ10เหรียญไพ่เศรษฐีออกมา คนนี้ดีคนนี้คบแล้วรวยคบแล้วเฮงคบแล้วปังล็อกคอไว้แน่นๆเลยไม่ว่าตอนนี้คุณจะคบหากันแล้วถึงขั้นไหนแล้วหรือยังหรือว่าจะชอบกันไหมก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคนนี้สามารถคบกันได้ในระยะยาวและจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันคบกันแล้วนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้กันและกันเรียกว่าดวงสมพงษ์กันมากกับคนนี้นะต่อให้ไม่ว่าคุณจะคบหาเขาแบบคู่รักหรือไม่หรือจะคบเป็นเพื่อนเฉยๆเอาเป็นว่าพากันรวยพากันเฮงพากันปังแบบนี้10เหรียญไม่ต้องพูดกันมากนะรวยรวยเฮงเฮงปังปังรับไว้นะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ